สาวถึงกับทรุดจู่ๆผัวประกาศขอหย่าชี้หน้าด่าอวดรวย หลังซื้อทองเป็นของขวัญให้แม่ผัว รู้ใครเป่าหูมายิ่งช้ำใจ ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวของภรรยาชาวจีนคนหนึ่งค่ะ ที่เธอออกมาเล่าเรื่องราวชีวิตหลังแต่งงาน ซึ่งพังทลายลง หลังจากที่เธอซื้อทองคำให้เป็นของขวัญวันเกิดของแม่สามีภรรยาคนดังกล่าวเธอเล่านะคะว่า เธอเรียนเก่งมาตั้งแต่เด็กๆ และดูเหมือนว่าทุกสิ่งที่เธอต้องการ ก็มักจะสามารถพิชิตมาได้อย่างง่ายดายหลังจากเธอเรียนจบมัธยมปลาย เธอก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยอันทรงเกียรติได้สำเร็จ ในระหว่างเรียน สี่ ปี ก็ได้รับทุนการศึกษาอยู่ตลอดเวลา หลังจากเรียนจบก็ได้ทำงานในบริษัทดีๆ ที่มีเงินเดือนค่อนข้างสูงสองปีต่อมาเธอตัดสินใจแต่งงานกับแฟนหนุ่มที่คบหามาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย เนื่องจากตอนนั้นทั้งคู่ต่างก็มีการงานที่มั่นคง โดยแฟนหนุ่มของเธอเป็นคนเมืองที่ค่อนข้างหน้าตาดี ส่วนเพื่อนๆและญาติๆของเขาต่างก็สนับสนุนความสัมพันธ์นี้อย่างเต็มที่ หลังจากแต่งงานนะคะ พวกเขาก็เลือกอาศัยอยู่กับครอบครัวของสามีค่ะในตอนแรกพวกเขามีความสุขมากกับชีวิตคู่ แต่หลังจากนั้นไม่นานนะคะ ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปค่ะ สามีที่เคยดูแลและเอาอกเอาใจเธออยู่เสมอ กลับเปลี่ยนเป็นคนที่มักจะแสดงท่าทีไม่พอใจต่อเธอ เพียงเพราะเขารู้สึกว่าเขาด้อยกว่าภรรยาของตนเองค่ะ เนื่องจากเธอได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าแผนกวางแผน ส่วนเขายังคงเป็นพนักงานบริษัทธรรมดาในบริษัทเล็กๆนะคะ เขามักจะถอนหายใจนะคะ แล้วก็บ่นว่าบางครั้งผมก็รู้สึกเบื่อ เพราะหาเงินได้ไม่เท่าภรรยา เมื่อเห็นสามีกังวลและคอยแต่ครุ่นคิดเรื่องนี้นะคะ เธอจึงพยายามให้กำลังใจเขาค่ะ ด้วยการบอกเขาว่าเราเป็นสามีภรรยากัน คุณไม่จำเป็นต้องไปจริงจังกับเรื่องนี้เลย และเพราะเธอกลัวว่าสามีจะเสียใจนะคะ เธอจึงพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ตั้งแต่งานนอกบ้าน จนถึงการดูแลบ้านและครอบครัวด้วยค่ะ เพื่อสามีของเธอจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรอีกจนกระทั่งสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ครอบครัวไปทานอาหารเย็น เนื่องในวันเกิดของแม่สามีค่ะ เธอเลือกซื้อชุดเครื่องประดับทอง ให้เป็นของขวัญสำหรับวันพิเศษแก่แม่สามีของเธอนะคะ อีกทั้งเธอยังยินดีจ่ายค่าอาหารทั้งหมดในวันนั้นด้วยค่ะ เมื่อเห็นเช่นนี้นะคะ แม่สามีของเธอก็เต็มไปด้วยความสุขใจค่ะ เธอกล่าวชื่นชมลูกสะใภ้ต่อหน้าเพื่อนฝูงและครอบครัวนะคะแต่อย่างไรก็ดีค่ะ เมื่อเธอกลับมาถึงบ้านนะคะ เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นค่ะ สามีของเธอชี้นิ้วมาที่เธออย่างโกรธเคือง แล้วก็พูดว่า คุณทำแบบนี้เพื่ออวดว่าคุณมีรายได้มากกว่าผมเหรอ ผมทนไม่ไหวแล้วจริงๆ ผมอยากอยู่คนเดียว บางทีเราควรจะหย่ากัน เธอตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะเธอไม่คาดคิดว่าจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตอนที่จ่ายเงิน เธอก็บอกกับทุกคนว่าเงินเป็นของเราทั้งคู่ค่ะ คืนนั้นเธอนอนไม่หลับเลยนะคะส่วนสามีที่ยืนกรานที่จะหย่าร้างกับเธอนั้นหลับฝันหวานไปนานแล้วนะคะในเวลาตอนตีหนึ่งนะคะปรากฏว่ามีข้อความเข้ามาในโทรศัพท์ของเขาค่ะด้วยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เธออยากจะลองแอบดูข้อความนั้นขึ้นมานะคะทันทีที่เธอเปิดอ่านเธอต้องเจอกับสิ่งที่น่าตกใจจนน้ำตาของเธอไหลออกมาเลยทีเดียวค่ะเมื่อเพื่อนร่วมงานหญิงคนหนึ่งนะคะส่งข้อความตอบกลับมาว่าสิ่งที่เธอทำคือทำให้คุณอับอายต่อหน้าทุกคนแม้ว่าเรื่องในคืนนั้นจะผ่านมาหลายวันแล้วนะคะแต่เธอก็ยังคงคิดไม่ตกค่ะเธอกินไม่ได้นอนไม่หลับน้ำหนักของเธอลดลงอย่างรวดเร็วเมื่อเธอพบความจริงว่าสามีที่เธอไว้วางใจมาโดยตลอดกลับนำเรื่องในครอบครัวไปพูดและฟังคำใส่ร้ายจากผู้หญิงคนอื่นสุดท้ายก็ต้องการที่จะหย่าร้างกับเธอค่ะแต่อย่างไรก็ดีนะคะเพราะเธอรักสามีของเธอมากเธอยังอยากอยู่กับเขาต่อไปและครอบครัวของสามีก็ปฏิบัติต่อเธอเป็นอย่างดีมาโดยตลอดค่ะทำให้เธอยังคงลังเลเรื่องการหย่าร้างอยู่นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสนุกขอบคุณค่ะ